สวัสดีนะครับเพราะก็ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำแต้มคุกกี้ดากอนนักปรุงยา เอ้ยไม่ใช่เอ้ยนักปรุงยานะครับผมใน map 7กันนะครับผมเป็นคุกกี้ที่แม่เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบแซวมันนะครับ ก็มาทำคลิปทำแต้มซะหน่อยนะครับถึงแม้ว่าในการเล่นแชมเปี้ยนลีกมันอาจจะได้แค่ map เดียว map อื่นอาจจะยังไม่ไหว แต่ land 7ผมบอกเลยว่าเฮ้ยใช้ได้นะครับ ที่มาที่ไปของคลิปนี้เนี่ย ผมมาเจอนี่เว้ยในกลุ่ม Facebook เนี่ยกลุ่มของผู้เล่นคุกกี้รันเนี่ยที่ผมเป็นแอดมินเนี่ยผมไปเห็นโพสต์หนึ่งมาเขาทำแต้มนะครับ แต่สมบัติเขาไม่ได้ใช้เซตนี้เขาได้แต้มประมาณ 900 ปลายๆอันนี้จากกลุ่ม Facebook นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็น ID ผมเนี่ย ผมน่าจะทำพันล้านได้ก็เอามาลองดูแล้วก็ต้นฉบับของเขาเขาไม่ได้ใช้สมบัติเซตนี้เขาเหมือนว่าเขาชิ้นสองเขาใช้เป็นอย่างอื่นมั้งนะครับผมเป็นปอมๆแต่ผมว่ามีสมบัติใหม่พอดีนะครับผมก็เลยถ้าใช้สมบัติใหม่น่าจะเยอะกว่าปอมๆเพราะว่านักปรุงยามัน combo กับสมบัติใหม่ ก็เลยคิดว่าเอ้ยพันล้านเราน่าจะได้นะครับ โดยที่ผมเล่นแบบ <laughs> ยังไม่ได้ test เลยผม test ในตาเดียวคือตอนแรกอ่ะผมกะว่าเฮ้ยสมบัติ Legendary อาจจะดีกว่า ตอนแรกผมก็ใส่นี่ไว้โกง แล้วก็ต็อกแล้วก็ Legendary ปรากฏว่าเอ้ยไอ้นักปรุงยามัน skill สุดท้ายไม่ทันใน map รองสุดท้ายก็เลยเปลี่ยนไปใส่ light tank ละกันเราจะได้ skill สุดท้ายทันนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของสมบัติเซตนี้นะครับ ไม่ได้ใช้สมบัติ Legendary นะครับ คือผมไม่รู้ด้วยว่าถ้าถอดชิ้น 1 ชิ้น 2 ออกอะแล้วใส่ Legendary เนี่ย อันไหนจะเยอะกว่า ไม่ใช่อะไรหรอกครับพี่อย่าลองมันนานนะ <laughs> ก็เอาเซตเล่นง่ายไปก่อนแล้วกันนะครับผมเซตนี้แล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ใช้เซตประมาณนี้กันอยู่แล้วนะครับผม ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกม Cookie Run แล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ผัด2เนี่ยก็แน่นอนนะครับ เราใช้เป็นผัดโสมที่ปรับมาใหม่นะครับ จริงๆพูดตะกี้ก็น่าจะทำพันล้านได้แหละผมเดานะ แต่ไหนๆปรับมาใหม่ทั้งทีนะครับ น้องใหม่ไฟแรง น้องไม่ใหม่ น้องเก่า buff ใหม่ไฟแรงต้อง <laughs> เอามาเล่นดูซะหน่อยนะครับผม ปั๊บวิ่งไปชิวๆนะครับผมเซตนี้ก็จะไม่มีเครื่องยนต์นะ แต่เจ้าตัว map 7 land 7เนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้นผมคิดว่าตาเดียวก็น่าจะได้แหละนะครับ ของเดิมในอพัน4ล้านเนี่ยน่าจะเซตแบ็คเบอรี่มั้งนะครับผมน่าจะเป็นแบ็คเบอรี่แพทที่แล้วแบ็คเบอรี่พูดแต่คีนะครับผม มาดูกันว่าเซตนี้แต้มจะเยอะกว่าเซตนั้นไหมหรือจะถึงพันล้านหรือเปล่าแค่พันล้านเนี่ยผมว่าน่าจะถึงนะ ใจผมคิดว่าถึงนะครับผม ปั๊บโอเคสวยนะครับ อย่าไปคือเซตนี้มันค่อนข้างวิ่งได้นานนะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันก็ฮิวเลือดให้เราด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงนะปรุงยานะ ไปดูดสวยๆนะครับจุ๊บจวบ โดดเก็บโดดเก็บนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บกดต่อนะครับ เล็ง ชึบ ชึบ ชึบโอเคครับเล็งครบ โกโก้ ไปไป ลูกไฟสวยครับ ไปโอ้ตอนนี้400กว่าล้านนะครับถึงพันล้านไหมวะเนี่ยไอ้ตาที่ผม test อะ600กว่าล้านมั้งจำตัวเลขไม่ได้แล้วนะครับ test แบบว่า test แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ <laughs> คือไม่ได้เล่นต่อกันไงผม test แล้วก็ไปทำอย่างอื่น แล้ว <laughs> ค่อยกลับมาลองเล่นใหม่นะครับนี่ ชึบชึบ จริงๆอีกเหตุผลหนึ่งนะก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากแล้วแบบ ช่องเรามีคลิปทำแต้มมาเดียวมั้งอยากให้มีเจ้าตัวนี้สัก 2-3 คลิปนะครับผม เยอะกว่าแม่จากกวาอีกนะครับช่างแม่จากกวาไปนะครับ <laughs> แม่จากกวานี่ก็เสียดายเห็นมีคนแซวน้องเยอะแบบว่าเฮ้ยเป็นตัวใหม่ที่แต้มกากที่สุดในประวัติการผมก็นึก จริงไปวะ ก่อนหน้านี้มันมีตัวที่เป็นตัวใหม่แล้วแต้มแบบไม่ได้ดีคือแต้มมันก็พอเล่นได้นะครับผมแต่คือมันสู้ตัวเก่าๆไปได้แม่จากกวานะครับผมไม่รู้ว่ามันกากขนาดนั้นไหมหมายถึงว่าเมื่อเทียบกับประวัติศาสตร์ผมนึกก่อน โหต้องมันนึกไกลเลยนะโหเครียดนึกอะช่างมันแล้วกันนะครับ แต่ถ้ามันมีเชอร์รี่บอลเชอร์รี่บอลก็เล่นเป็นไม้2ใช่ไหมก็นับว่าแต้มกากปะเชอร์รี่บอลไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ช็อกโกบอลอะช็อกโกบอลมันก็พอได้นะครับแต่มันเป็นสัตว์เลี้ยงเพิ่มเลือดอะเนาะ อ่ะวันมึงกดก่อนโอเคตอนนี้570ล้านนะครับผมเนี่ย ชึบเดี๋ยวเราจะ skill ได้อีก2ทีนะครับ เพราะตาที่ผม test อะผมแบบเลือดขาดนิดเดียวไม่เชิงเลือดขาดหรอกคือตานั้นอะ ผมอะไม่สามารถเก็บ item สัตว์เลี้ยงได้คือถ้ามันยื้อดีๆไม่รู้ว่าจะเก็บได้ไหมแต่ผมขี้เกียจไปนั่งยื้อก็เลยใช้เป็นลายแทงนี่แหละชัวร์ได้แน่นอนนะครับผม คือตอนนั้นอะคือถ้าเก็บสัตว์เลี้ยง item สัตว์เลี้ยงได้ยังไงก็ skill ทันนะครับแต่คือ ผม test แล้วตาเดียวเก็บไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอกมันวิ่งนานนะครับ map เนี้ย <laughs> ก็ไม้เดียววิ่งไปประมาณ5นาทีได้อะครับนานอยู่ ป่า นะครับ ชึบแล้วก็เดี๋ยวสาเหตุที่มันยื้อได้เพราะว่า item สมบัติชิ้น3เนี่ยมันจะมีรอบที่มันผลิตเป็น item ที่มันให้พลังชีวิตนะครับ โอเค ชึบ โอ้แต้มน่าจะขึ้นโอ้ยถ้า skill อีกทีนึงทันก็700ได้นะครับ ไป โอ้แสดงว่าไอ้ตาที่ผม test น่าจะเกือบเกือบ700เลยแหละเพราะว่าอันนี้เป็นลายแทงถ้าเป็นสมบัติ legendary ก็แต้มน่าจะเยอะกว่านี้หน่อยเนี่ยไอ้ตาที่ผม test ผมเก็บไอชิ้นเมื่อกี้ไม่ได้เว้ยนะครับโอ้ตานี้ได้สบายเลยนะ ไป700กว่านะครับ ฟึบ หมดครับ733นะครับแล้วก็วิ่งได้อีกนิดหน่อย ไปดึงถึง74 74ได้แล้ว75ไป75 <laughs> ยังก็ต่อราคานะครับผม ไป744นะครับผมไปโสมต่อนะครับ แล้วถึงหน้าขวดเลยพอดีนิดนึงเลยนะ ถ้าผมใส่เครื่องยนต์มาแทนสมบัติทำแต้มอ่ะ ก็อาจจะถึงเครื่องยนต์แต่คือผมก็ต้องไปนั่งยื้อไอ้เจ้าตัว item สัตว์เลี้ยงเก็บให้ได้อยู่ดีนะครับ อุ้ยโอเค แต่ลองดูเป้าหมายปลายทางผมต้องการแค่พันล้านอยู่แล้วแหละไม่ได้ต้องการแบบว่าเฮ้ยแต้ม peak สุดพันเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผม ตอนนี้784ล้านนะครับ สมเรามี2ชีวิตนะครับ แหม skin สมนี่เป็นอะไรที่แบบผมยังไม่ชินกับมันเลยนะเอาจริงๆนะ คือมันก็น่ารักไอตอนที่เราเห็นตอนแรกจากในคลิปทีมงานก็น่ารักแต่พอมาเล่นจริง ใช้เวลาปรับทำใจกว่าอย่าใช้คำว่าปรับตัวใช้ว่าทำใจก่อนผมยังทำใจกับมันไม่ได้ โอ้ หมดลุกหมดนะครับผม แล้วก็ทุบไปนะครับ แล้วก็เผื่อบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนี่อันนี้เป็น skin เยลลี่แม่จากกวาที่ผมเพิ่งสุ่มได้มาเลยก่อนหน้านี้เราลงคลิปสุ่ม skin เยลลี่ไปนะครับสุ่มตู้เจ้าตัวนี้นะครับถ้าใครอยากรู้ว่าเอ้ยผมแลกไปกี่อันเนี่ยเฮ้ยไปดูที่คลิปนั้นได้นะครับผม นี่มีเยลลี่มันจะกลมๆนะเอ้ยผมว่าเยลลี่ธรรมดามันสวยดีนะมันเป็นแบบกลมดิ๊กเลยนะครับแต่เยลลี่หมีอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกถูกใจผมเท่าไหร่นะครับแต่เยลลี่ธรรมดาพอใช้ได้กลมดิ๊กดีนะครับน่ารักน่ารัก หมีลุงผมบอกเลยว่าหมีลุงอันอื่นอลังการกว่าเพราะว่าหมีลุงมันมีบางอันแบบว่าเป็นแบบชายหาดอะไรเงี้ยเป็นริมสระอะไรประมาณนั้นอ่ะ เท่กว่านะครับผมอันนี้ ยังไม่ใหญ่นะครับมันธรรมดามากเลยแต่เข้าใจมันเป็นการเข้าคอนเซ็ปต์นะครับเฮ้ยแต้มเราจะ900ล้านแล้วนะครับเลือดก๊อกแรกนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค900ล้านแล้วนะครับสวย รอบนี้ผลิตโอ้รอบนี้ผลิตเป็นลายแทงนะครับ อันนี้เป็น item ของสัตว์เลี้ยงว่า เพิ่มเลือดมาอีกครับ โหเลือดแรกก็94ถึงอยู่นะผมว่าถึงว่าเกือบเกือบแหละเกือบเกือบโอ้937นะครับมาชุบขึ้นมา ลูกไฟ ดีนะเก็บได้นะครับผมเก็บตัวใหญ่ไม่ใช่เขาเรียกว่าเก็บเยลลี่ได้เยอะเฮ้ยถึงพันล้านไหมวะเนี่ย ปั๊บ ลุ้นลุ้นลุ้นเมื่อกี้จุดยากนะครับ ถ้าจะพันล้านผมว่าต้องสัตว์เลี้ยงต้องออกอีกรอบหนึ่งว่ะแล้วเราแบบเก็บได้อะ สัตว์เลี้ยงออกหน่อยไหม เฮ้ยโอ้สัตว์เลี้ยงออกเก็บได้ไหมเนี่ยถ้าผมเก็บได้ผมว่าพันล้านได้เฮ้ยโอเคโอเคลายแทงผลิตขวดเลือดสวย ใกล้จะพันล้านแล้วครับ ใกล้จะพันล้านแล้วโอเคพันล้านเรียบร้อยสวยโอ้แซงของเดิมด้วยพอใจแล้วคลิปนี้นะครับผม เก็บครบ1,018 ล้านนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับผมสวัสดีครับ